พันเอกภานุรัตน์ดีเสมอหัวหน้าสถานีวิทยุ 921 สำนักงานภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลร่วมพิธีเปิดตลาดนัดข้าวเปลือกปีการผลิต 2560/2561 ระหว่างวันที่ 16-18 พฤศจิกายน 2560 เพื่อเพิ่มช่องทางเลือกและสร้างอำนาจต่อรองเพื่อเพิ่มช่องทางเลือกและสร้างอำนาจต่อรองในการขายข้าวเปลือกให้แก่เกษตรกรพัฒนาระบบตลาดและกระตุ้นให้เกษตรกรสนใจพัฒนาผลผลิตอย่างจริงจังเป็นไปตามความต้องการของตลาดณสหกรณ์การเกษตรเพชรบูรณ์จำกัดหมู่ที่ 2 ตำบลดงมูเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานสำหรับการจัดตลาดนัดข้าวเปลือกในครั้งนี้นอกจากใช้เป็นแหล่งรับซื้อข้าวเปลือกจากสหกรณ์ทั่วไปในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงแล้วยังสามารถเพิ่มทางเลือกให้เกษตรกรได้เรียนรู้ระบบการซื้อขายแบบตลาดกลางอันเป็นฐานในการพัฒนาระบบตลาดรวมทั้งหมดเป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นให้เกษตรกรเกิดการผลิตข้าวที่มีคุณภาพที่ดีที่ตลาดมีความต้องการทำให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวขายข้าวได้ราคาสูงขึ้นมีความสอดคล้องกับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรและการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวตามนโยบายของรัฐบาลอย่างยั่งยืน